โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Go and Glory อีกแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็เอ่อจะมาสุ่มทีมนะครับ ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ ในการสุ่มทีมในแรงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาอาชีพของด็อกเตอร์อีกแล้วนะครับไปสุ่มทีมนะ โอเคแล้วก่อนจะไปดูก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูในเกมกันเลย โอเคเราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ นั่นเหมือนว่าทีมเราจะมีอาชีพโจรแล้วก็นักรบนะครับ โอเคเคลียร์มอนไปก่อนนะ ตอนนี้เรามาเกิดตรงที่ด้านซ้ายล่างของแผนที่นะครับ เออซ้ายกลางหรือเปล่า น่าจะแต่แถวนั้นนะ ห้องนี้ก็จะมีบอสเป็นตัวกากอยนั่นเองนะ แล้วเหมือนว่าทีมผมจะแยกกันนะ ผมอยู่กับนักรบแล้วกันนะ เพราะว่านักรบเขาหนานะครับ เขาสามารถยืนแทงให้เราได้นะ อืม อีกคนหนึ่งเขาแยกไปนะ มันจะสู้บอสได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมเคลียร์มอนแถวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เพื่อนมายืนข้างหลังทำไมหรือว่าผมต้องเปิดก่อนว่าเพื่อนถึงจะเริ่ม ไม่ใช่เพื่อนมันเก็บศพอยู่ ตีบอสกันไหมเพื่อน ผมเปิดก่อนแล้วกันนะ เอ้ยเพื่อน มาช่วยก่อน ข้างหลังมึงนี่ บอสข้างหลังนี่เฮ้ยมันโดดมาแล้ว <laughs> เพื่อน ช่วยผมก่อน เฮ้ยโจรเข้ามาแล้ว โอเคก็ยังช่วยนะ มีโจรมาช่วย ตัวกากอยมัน เอ่อ มัน มันถึกแล้วก็มัน เอ่อ เราไม่สามารถสตันมันได้นะครับ เราก็ต้องทำได้แค่ฟันสามทีแล้วก็เดินออกมานะครับฟันไป เฮ้ย เพื่อน นายเป็นนักรบนะ ทำไมไม่มายืนแทงให้เพื่อนล่ะ <laughs> ตายแล้ว ตานี้จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยได้ของทองไม่ได้ของม่วง คืออะไรเอ่ย มันเออเอออ้าว กางเกง ไม่ทันซะงั้น เฮ้ย ของสีม่วง เฮ้ย ผมเก็บก่อนแล้วกัน เก็บ เก็บนี่ ตานี้ผมทันนะ <laughs> คือนักรบเขาไม่ช่วยทีมเลยนะครับ เก็บของอย่างเดียวเลยนะ สงสัยเขาจะน่าจะเป็น เอ่อ ผู้เล่นใหม่แล้วหรือเปล่านะ และมันว่าจะมีคนสู้กันข้างหน้านะ เดี๋ยวเรารอก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค เหมือนว่าทีมเราจะมาแล้ว ไป ไปหรือเปล่าเพื่อน ตอนนี้เออคือว่าเรามี skill heal ด้วยนะ เราสามารถ heal ให้เพื่อนได้ด้วย นี่แล้วเพื่อนไปแล้ว เพื่อนเป็นตัวเปิด เออเขาอยู่ไหน เดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อน อ้าวเขาอยู่ข้างบน skill ไป เอ้าไม่โดน เฮ้ยเขามาแล้วเพื่อน เอามันเพื่อน นี่มีมอนด้วย โอเคครับ มอนไม่สนใจแล้วนะ เขาอยู่ข้างบนนะครับ นี่โดนไปก่อน ทีนึง แล้วโจรผมเขาเอาจัดเลย เอาเอาเอาโอ้ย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 ไหวหรือเปล่าเพื่อน เดี๋ยวเราเข้าหลังให้เอง อุ้ยโดนผลัก เดี๋ยวแช่แข็งไปก่อน skill ไป เก็บมาสิ เพื่อน ลงมาช่วยกันก่อนเพื่อน <laughs> เฮ้ย เพื่อน นักรบนะเพื่อน มายืนแทงให้เพื่อนก็ได้นะ ลงมาก่อน <laughs> อีกคนหนึ่งเขาไม่ลงมานะครับ หายแล้วเนี่ย ไหวหรือเปล่าเนี่ย skill ไป อืม เอ่อฮิวให้เพื่อน เอ้ย เพื่อนอยู่ไกลเกิน ฮิวไม่ได้ เดี๋ยวปาขวดไปก่อน skill ไป เหมือนว่าเขาจะเจ็บเหมือนกันนะ เพื่อน เพื่อน มาใกล้ก่อน เฮ้ย ไม่ถึง เอา จะเอาเหรอ เอา ก็มาดิ เดี๋ยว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 ถอยก่อน เพื่อนเอา ขวานไป โอ้ย เพื่อนตาย แต่ว่าเขาก็ตายไปแรกเลยครับ หนึ่งหนึ่งนะ เอ้ย แล้วเขาเขาเหลือตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวอีกคนหนึ่งเขาไปไหนอ่ะ เขามีแค่สองคนเหรอ แทงไปก่อน ฟันอันติ โอเค โอเค เพื่อนมาช่วยก่อน โอเค ตายไปนะ โอเค แค่ส่วนนะที่เขามีสามคนนะครับ เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน คือนักรบเราคือเขาไม่ช่วยอะไรเลยนะ <laughs> เก็บของอย่างเดียวเลย เอ้ข้างหลังนี่เราคือบอทนะครับ เราไม่ต้องสนใจก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปชุบเพื่อนกันก่อน เขายังชั่วนะที่เมื่อกี้ทีมเรามีสองคนนะครับ ถ้ามีสามคนคือเราไม่ไหวนะ เอ้าเพื่อน เอ้าเบอร์สาม เอ้าเรียบร้อย ไปแล้ว อ้าวแล้วมาร์คที่ให้ชุบด้วย <laughs> เออโอเค เราชุบได้ เฮ้ย แล้วอันไหนของเบอร์สองอ่ะ น่าจะข้างบนนะ อ่ะ ลองชุบไปเลย โอ้ย โอ้ย แล้วบอส แล้วบอสเห็นผม เพื่อน ออกไปเพื่อน ออกไปเพื่อน ปิดประตู ปิดประตู โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผม ทิ้ง เอ่อ พวกยาให้เพื่อนแล้วกันนะ เอาเพื่อน เข้าไป ไปครับ เรียบร้อยครับ เบอร์สาม มัวแต่เก็บของละ <laughs> แตกเลย เราจะสู้ยังไงเนี่ย โอ้ย คนเต็มเลย และทีมผมไม่มีพวกชุดพวกอุปกรณ์เลยครับ ตายนะ เมื่อกี้ เออ ไหวไหมเนี่ย แล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เฮ้ย เพื่อน ทำอะไรเพื่อน เอาเกิดไป ไม่รู้เพื่อนใช้ได้หรือเปล่านะ น่าจะได้นะ เพราะว่ามันเป็นเกิบกันเวทนะครับ ของเกิบน่าจะเป็นเกิบของนักรบนะครับ โจรก็น่าจะใส่ได้นะ แล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน เพื่อนหายตัวไปแล้ว แล้วเหลือผมคิดไว้ อันตี้ อันตี้แล้ว ฟันฟัน เฮ้ย แล้วเขามีพระ เออ เอ้ย แล้วแท้แข็ง เออ ความหวังอยู่ที่เพื่อนแล้ว เพื่อน เราจะรอดหรือเปล่า วิ่ง เฮ้ย เหลือเพื่อนจะรอดนะครับ โอเค เหมือนว่าเพื่อนจะรอดอยู่นะ โอเคให้เพื่อนไปเก็บของก่อนนะครับเว้ย เอ้า มันมีคนมา เหมือนเขารู้ว่าเพื่อนผมจะมาเก็บของเลย โอ้ย รอดไหมเนี่ย เก็บเพื่อน เก็บ โอเค ได้หมวก ได้หมวกมาแล้ว วิ่ง วิ่ง นี่ รอดไหม จะรอดนะ นักรบเขาวิ่งช้านะครับ เพื่อนผมเป็นโจร เขาวิ่งเร็วอยู่แล้ว วิ่งออกไป โอเค รอดนะ นักรบก็ตามไม่ทันนะครับ ก็วิ่งช้าอยู่แล้วนะ เออ มันมาแล้ว เอ้ย ตัวอะไร เฮ้ย มีสองตัว รอดไหมนี่ โดดไปเพื่อน เฮ้ย ทำไมเขายิงเหมือนเขาเห็นเลยวะ เออ รอดไป รอดไป เพื่อน อุ้ย อุ้ย ไม่รอด เอื้อ เอา อุ้ย ได้อยู่ พันยาไป รอดหรือเปล่า อ่า ทรงนี้ไม่น่ารอด เอื้อ โอเค โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ